ไปต่อกันที่เรื่องของการพัฒนาเรื่องของศักยภาพบุคลากรด้านเทคโนโลยีโดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษของจังหวัดสงขลาอย่างอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะล่าสุดจังหวัดสงขลาก็มีโครงการในการที่จะอบรมนะคะบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับด้านเทคโนโลยีทั้งภาคทฤษฎีและก็ภาคปฏิบัติค่ะเพื่อเป็นการสนับสนุนนะคะด้านการค้าการลงทุนในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดสงขลาค่ะ โดยล่าสุดเขามีการจัดฝึกอบรมนะคะโดยพิธีเปิดก็มีคุณพลพงษ์สุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะก็ไปจัดกิจกรรมที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลานะคะซึ่งโครงการในครั้งนี้ก็สืบเนื่องมาจากหลังจากที่รัฐบาลได้ประกาศให้จังหวัดสงขลาเป็นเขตพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดสงขลาครอบคลุมพื้นที่ตำบลสำนักขามของตำบลสำนักแต้วตำบลปาดังเบซาตำบลสะเดาค่ะของอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะคะมีพื้นที่กว่า สามแสนสี่หมื่นห้าพัน ไร่และจังหวัดสงขลาได้นำนโยบายไปสู่การปฏิบัติโดยยึดหลักสำคัญในการขับเคลื่อนค่ะ ก็คือพลเมืองชุมชนเน้นการอยู่ร่วมการยึดประโยชน์สุขของประชาชนเป็นที่ตั้งควบคู่กับการดำเนินงานภายใต้แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติโดยกระบวนการที่มีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนบนพื้นฐานการร่วมคิดร่วมทำและก็ร่วมขับเคลื่อนค่ะทั้งนี้โครงการในดังกล่าวนะคะเป็นการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลในการพัฒนาบุคลากรเพื่อรองรับเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษโดยเป็นการหลักสูตรนะคะอบรมเพิ่มศักยภาพบุคลากรด้านเทคโนโลยีทางภาพทฤษฎีและก็ปฏิบัติเพื่อสนับสนุนการค้าการลงทุนนะคะ ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ก็มีพี่น้องประชาชนค่ะโดยเฉพาะแวดวงของราชการนะคะมาเข้ารับการฝึกอบรมเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการขับเคลื่อนโครงการเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดสงขลาค่ะ